Or villain, I'm not judging.
I'm your friendly neighborhood Spider-Man. Only my neighborhood
สไปเดอร์แมนครึ่งครึ่งกลางๆสไปเดอร์แมนครึ่งครึ่งกลางๆสายานี้พี่ตองให้มา
เอานะเจอลูนวูฟอันนี้เจอลูนวอฟเหรอ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
กลางๆไหมล่ะ
<laughs>
ไม่สุดสักทาง
ไม่สุด
ข้าไปถึงราชาเชียวนะ
เธอก็เป็นได้แค่แมววัดแหละ
ราชาคิตตี้
ๆแม่วัด
Three.
แมววัดยังรู้กับแมวเป้านะตอง
เมาเมาเมาอ่ะพี่
All you need to do is capture the mission area.
ไป
Got it?
ว่าจะกระโดดไม่ขึ้นอีกแล้วตรงเนี้ย มันมีประเด็นนะตรงเนี้ย <laughs> ตรงนั้น
มีโลกปะถ้าถ้าจำเสียงไม่ผิดน่าจะโลกนะ ใช่โลกโลกฮอกอาย
มีฮอกอุยด้วย
โอ้โหตี เมตาเลยนี่ว่าเฮ้ย
กัมบิด
ไม่กล้าแพ้เลย
แป๊บนึงซับยังหาที่วางของไม่ได้
เฮล่า
Yours to capture now.
เฮ้ย รถชน
เฮ้ย โอ้ยมันต่อยไม่โดนได้ไงวะมุมตะกี้งงเลย
เอ้ยเด็กเลยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ที่สภาพหักพูดอย่างนี้
ขึ้นหน่อยฮะ
เฮ้ย
กำลังพยายามอยู่ พยายามอยู่ พยายามอยู่
โอ้ยใครเขาผลักหนูอ่ะ
เฮ้ยและคุณ
แอะ พี่ตัวม่วงจัง
และคุณ
เออ
อะ
ยิงไม่หยุด
ถูกถูกถูกปืนล็อกเก็ตมันแรงนะ
โอ้ยโห
จริง
<laughs> เห็นตีขาไปกิโต้สักพักจะตีขาไปกิโต้แล้ว
ใส่แมกนิโตด้วยประเด็นนี้
โอ้โห
ๆปกติ เราเทรนเองอะไรอย่างเงี้ยลองเทรนเองทั้งนั้น
ตายได้ตายได้ตายได้คนหนึ่งตายได้คนหนึ่ง
มันสามารถมันสามารถหนึ่งหนึ่งกับไอ้นี่ได้จริงๆนะปืนล็อกเก็ตน่ะ เฮอร์อะทำได้นะ
ดูมันสิใกล้ตายเลยนะเอามันเอามัน เมียตีละเมียตีละ โอ้ ตรงนั้นอะ
ไปไปไป
ว้าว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  เสียงธนูผ่านหน้าไปเลย
<laughs> เอ้าพี่ไม่ได้เกาะได้ยังไงหนูก็อุตส่าห์ให้เต็มเต็ม
hitbox มันเอยระยะมันสั้น <laughs> ต้องโดดมาใกล้ๆจัดเลย
You've captured more than half of the mission area. Keep
อุ้ยใครโดนผลักกลับเอ็งเจล่าเอ็งเจล่าเอ็งเจล่า
บ๊ายบายนารูโตะ
ล่วงไปตัวหนึ่ง
ไม่ตก
ว้าวถอยถอยเฮ้ยถอยถอยถอยโอเค
เรียกว่า
โอ้โหถอยแล้วกัน
โอ้ยแบกเกนนะ
นี่อะไร
ใช่ถอยถอยถอยเลยถอยเลยถอยยาวเลย
แม่ง
โอ้ยไอ้นั่นไม่ถอยว่ะ
ตั้งตาเดินมาหาเลยเห็นปะ
The area's almost yours.
ตายแล้วตายแล้ว ว้ายเกือบร่วง
เออตกไอ้เหี้ย
พอทัล
เกือบร่วง
เฮ้ย
แล้วก็แล้วก็
โอเปนเดอะโพโต้
โอ้โห
เฮ้ย cancel ไม่ได้อ่ะติดไอ้
ที่ผ่าน
Scarlet Witch มัน stun ผมพอดีอ่ะ
โอ้
You'll have to keep fighting until we have a winner.
อันนี้คืออะไรกลัวแพ้เหรอ
สี่
เล่นตัวแบบ เหมือนกลัวแพ้อะ
ก็ตัวแบบ
โอ้ยโอ้โหนิดเดียว
ตีเพื่อนกูเลยทำไมอะ
อุ๊ยเลย
เฮ้ย เอ็ม วัน มันเอา เอ็ม วัน มา
ใช่พี่หนูถึงบอกไงว่ามันกลัวแพ้เหรอ
โอ้ย โอเค
มันเอา เอ็ม วัน มาล่าในแมวอะดิ
Do is capture the mission area. Got it?
อันตีและคนบูดาเมจเลย
ใส่หมดอะหนูบอกแล้วว่าล็อกเก็ตหนูมันเปื้อนเลือด
กันเพื่อนเลือด
มี Punisher นะมีกูดนะไม่มีติงละเอาตอนกับตัน
เอาโอ้
โอ้โหไม่พื้นที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยหลอกว่า
ไม่มีจริงด้วย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอก
แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย
โอ้โหใครบอกไม่มีวะ
ไม่มีอ่ะผมไม่เห็น
คนอย่างเดียว
แม่ง โอ้โหวิ่งมาแต่ไกลเลย
โอ้โห
ผมไม่เห็นเลยอ่ะ
ไป
อ๋ออ๋อไอตัวที่ไอตัวที่วิ่งคือติงเหรอผมคิดว่ากัปตันเว้ยเห็นมันเป็นเงา
ไปแล้ว
ใช่
เงาอ่ะ
วิ่งมาแต่ไกล
<laughs> เห็นมันเป็นเงา
โอ้โหตัวเหลือง
พี่รู้จักเองคนนั้นอะจริงเลยอยากเห็น
วิ่งตัวเหลืองมาแต่ไกลเลย
เห็นมันเป็นเงา
ทุกคนก็
โคตรเฟกนิวเลยเนาะ
เงาอ่ะ
ทุกคนก็มั่นใจ
เห็นมันเป็นเงาเงาก็คิดว่ากัปตันอ่ะ
ทุกคนก็มั่นใจยืนรอพุ่งมาไม่ถึง
เนี่ย มันนั่งอ่านหนังสืออยู่ไหนบ้างน่ะ
มันรอชนใครอยู่วะ What the fuck
วันด้าวันด้าวันด้า
โอ้โห
สู้ดิ
โอ้
สู้ดิวะนะ
วงติง ไอ้ Punisher Aim Assist ตกใจเลยตะกี้นี้
โอ้จะตาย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  ตาย
อู้ไม่ทัน
ตายน้องตาย
เล่นอะไรดีอะ
หืม
โอ้ยครบเด็กทางบ้านอีกแล้ว
ถามน้องอยู่ว่าน้องเล่นอะไรดี
เดี๋ยวซับสามก็ได้อยากเลย
อืมซับสามก็ได้นะถ้าไม่ไหว
ได้ได้เดี๋ยวใช้อันตีให้หมดก่อน
จะเล่นดีเพจก็ได้ยังไงมันก็ตำแหน่ง ที่ดีหนึ่งตำแหน่ง
โอเค
แล้วดูตั้งเกิดดูเขาตั้งเกิดนะ
โอ้โห
แล้ว
ก็ยุ
อีก
มัน
เกียร์เว
สอง
ฮิวอะไรมาจากไหนวะน่ะ
ยุเกียร์เว
มันฮิวมาจากไหนแบบไม่ตายเลยอ่ะ
ติงเนอร์ละลายเด้อ
ตายนะจริง
ตายเหอะตายเหอะ
หิวนะครับ ไอผมไม่มีดึงนะไม่มีดึงนะ
โอ้ลีชิต
ไม่มีดึงนะ
ไกลไปไปอ้าวโอเค
โดนใครวะน่ะ
อ่า
โอ้
อยู่นะ
สวย
พี่จับข้างหลังข้างหลัง อยู่ไหนครับ
เทียมมันอยู่แถวนี้นี่
ไม่มีอะไร
มาอันนี้ยื้อยื้อให้อยู่
ขอพักที่เดี๋ยวกูเล่นบ้างนะวันด้านอ่ะ
โอ้ย
แต่คุณเลยยังไม่ตายเลยดีวะ
วิ่งแบบกูเลยเอาเอาเอาอะไรเนี่ย
เอาเอาตีเอาเอาเอาติงติงลงหน่อยติงลงหน่อย
เบาเบาเบาเครื่องมันแรงอาจจะต้องเบานิดนึง
เอ้ยเดี๋ยว ทำไม damage มันอยู่ดีมันหะเข้ามาผมตายแบบนั้นวะ
จริงๆวันด้ามินไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวเราเล่นให้ เอ็ม วัน อ่ะ
โอ้ยใครเขาตั้งเกิดตรงนี้
I'm not a vengeful person, but today I'll make an
โอ้โ
ไม่ดี
exception.
ห
ตรงไหน ไม่ดีตรงไหน
โอ้โหเกือบตาย
ไม่ตาย
จะโดนลากไม้กูแยงปากอยู่เมื่อกี้เกิดมา
เออ เออ
โอ้โหกูนิดเดียว
ใครตั้งเกิดตรงนี้ดี
มันเก้าสิบเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยติด
เดี๋ยวเราตั้งเกิดอีกที่หนึ่ง อย่าละ
โอ้ย
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย
ไม่ได้อะ
โอ้โห ต่อ
โอ้
เอาไปเลย แต่ที่เราได้แนวหลัง
น่าจะไม่ไหวนะ ใครสลิงไปไม่ได้
ขวาไปขวาไป
บุรีจากบุรี
ขวาไปไกลเลย เกิดโดนเพื่อนฮิว
โอ้ โอ้ย Scarlet Witch มัน เอ็ม วัน ใส่
They're winning, but you've still got a chance.
เดอะมูน
Keep fighting until we have a winner.
ดันไม่ได้
เดอะมูนเคลียร์เว็บไปแล้ว
เพราะมันเป็นประชันกันเหรอ
ดันไม่ได้ทั้งคู่
โอ้ย
ได้อ่ะเดี๋ยวนะ
สุดเพีย
หมดแล้ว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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
I gotta do better this time.
เอา
พี่โดนจีอ่ะแล้วหนูก็โดนจีทำอะไรไม่ได้พี่
โอ้โหเข้าพลอยไม่ทัน
แล้ว
ไม่เป็นไร อีกพอยต์หนึ่งบอ ว่ายังไง
Capture the mission area. Got it?
โอ้ย ดีดีฮอปไม่ไป ข้างบนมีนะ เวนอม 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 เวนอม
เวนอม
เปลี่ยนตัวแล้วเอาเวนอมมาเฉย
Punisher ที่เหลือเหมือนเดิม
คือจะแทงเหรอว่ายังไง
ไม่ต้อง
เบิร์ดสินะ
ตายสองพี่
โอ้
หน้าด้านปะ
สวย
นึกว่าจะเปิดไม่ทันละนึกว่าจะเปิดไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้เอาจริงป่ะ
Mission area is yours.
แบบมีบ้างนิด นึงกลัวไม่ทัน
The mission area is ours.
ไม่เฝ้าแล้ว
เอ้าถึงอีก
สงสัยอะ อันตราย
มันไปข้างล่างกันเหรอ
อยู่เนี่ย
มีมีตัวมาข้างบนนะ เวนอมเวนอมเวนอมไปแล้ว โอ้แกมบิดโอ้ยว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยากยากยาก
ว ถอยถอยถอยเลยอันนี้ถอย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 
โอ้ มันไม่ได้อะมันไม่ได้จริงๆนะ
เพราะมันสี่อ่ะ
โอ้โหลงไม่ทัน
มีเล่นวันด้าปะ
แจ๊บคุณแจ๊บแจ๊บคุณแจ๊บ มึงอย่ามาห้าวนักนะแกมบิดมึงอย่ามาห้าวนักนะแกมบิดอะ
มีนไปเล่นวันด้าปะ
Frank.
มันไม่ใช่แค่กำบิดนะสิ
อืม
พูดก่อน
ทำไมอินวิทเขาตก
มึงอย่าเอาเพื่อนมาช่วยสิ
เขาโดนอะไรอ่ะ
อย่าเพื่อนช่วยมาช่วยดิ ฮะมึงสามลุมหนึ่งนะเกือบตายอะฮะ
ก็ถึงถามไงว่าเล่นไอ้นั่นหรือเปล่า
Do.
วันด้าเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แบบเบมนิดนึงเมื่อกี้ แม่งอัดเขี้ยวอย่าโป้งเหน่งเลย ลองหนึ่งหนึ่งดิแกมบิดก็มาเหอะ
Watch out, they're headed our way.
ติดติดติด
อืม
ใครเขายืนชิวจังเลยตรงเนี้ย
ใหญ่ผมหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮลเฮล
หมดเยอะใหญ่แล้วเหรอหมดเยอะใหญ่แล้วเหรอ
เออ
More than half of the mission area. Keep going.
ข้างบนมาเต็มเลยอะ
อ่าไป
อืม disappear หายอืม อื ม
อุ้ยงัดหน้าไปที
มันเสียมันเสียมันเสีย disappear ไปแล้วนะพี่
อืม
จ้ะ
ไปหลับอ่ะ
Gonna get
เรียบร้อยครับโอ้ยนี่กระดูดไม่พักเลยโอ้ย
เอามัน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 
น้องมาแล้ว
นี่ไง อ๊ะ
เอา
แล้วก็เกิดใหม่
เมียตีเมียตีเมียตี
แกมบิดน่าจะมี ulti อยู่นะพี่
โอ้ย
เดี๋ยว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 เอาไว้เปิดแกมามามา
Watch out, they're headed our way.
มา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 
อืม สวย
แป๊บนึงนะ พูด
กูดเปิด ulti สวยชนะแล้ว
Sticky. That put some pep in my step.
เต้นเลย
อุ้ยออก
เอาออก
ทำ
เลยเหรอ
เลยคน
อ่า
วันด้ากดออกเลยเหรอ
<laughs> หัวร้อนหัวร้อน
แล้วคือ เออว่ะ
เอาวะ เป็นคนหมดเยื่อใยเฉย
<laughs> หมดใหญ่
คนหมดเสื้อใหญ่
คนหมดเยื่อใหญ่
หมดเยื่อใยเฉย
<laughs>
แป๊บแป๊บแป๊บรับของ